ไปถึงไหนแล้ว อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่าฝนจะหยุด น่าจะเปื่อยได้ที่ เป็นเจียวยังไง อืม นี่เมนูของเราวันนี้คือ ต้มน่องลาย ปากหนาม นี่กับไส้ นี่ขี้เพี้ยเป็นขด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  ตามด้วยเลือดนี่ครับ เมนูของเราวันนี้คือต้มเนื้อครับ ต้มอุเพี้ยครับนี่อุขี้เพี้ย เดี๋ยวหั่นเนื้อข้าวๆก่อนไปไปต้ม นี่ ตามด้วยข่าตะไคร้ เรียบร้อยเดี๋ยวไป ตั้งเตาเลยพี่น้องครับ เอาใบมะกรูดก่อนใส่ต้มเนื้อ เออ ปุ๊บ อืมอันนี้พอ อ่าเดี๋ยวเนื้อลงก่อน เอาลงทั้งนี่เลยเคี่ยวลงเลยเลย
อันนี้มันเป็นไปแต่ย่างมันก็ดัง
นี่ลงหม้อเรียบร้อยใส่น้ำหน่อยเดียวพอเพื่อน้ำจะได้ออกมาจากเนื้อ เดี๋ยวถุงเพี้ยแล้วค่อยปาดให้มันแน่นๆก่อน ยกยาเฮาโอ้ย โอ้ นี่ท่ามกลางฝนตกตก ก็น่าจะ ต้มไปเรื่อยๆให้เปื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ ฝนจะเริ่มเบาบางลงแล้ว เดี๋ยวตั้งไปก่อนให้เปื่อยๆ ปิดฝาไว้ก่อนว่า ไปถึงไหนแล้ว อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าฝนจะหยุดน่าจะเปื่อยได้ที่ อืมเตาถ่านด้วย ไฟแรงๆปิดไว้ก่อน คงจะพอแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงเครื่องเพิ่มอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เนื้อเปื่อยได้ที่แล้วพร้อม อ่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวยกไปปรุงเครื่องครับพี่น้องผัก ต้นหอมชีหอมป้อมหอมเปร นี่ใส่แก้วเล็กๆหน่อย โอ้ย โอ้น้ำเยอะเลย อืม เต็มหม้อเลยทีนี้ คนคน อู้ ไม่ใส่โอ้ใส่ ที่เมือง อืม ได้ เราตักใส่ถ้วยปรุงอีกทีนึง ตักใส่ถ้วยก่อน ใส่พริกป่นแล้วคน ชิมเบิง โอ้ยเดี๋ยวดูดิเดี๋ยว โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนี่แก้วก็เรียบร้อย พร้อมรับประทาน ขาดไม่ได้คือนี่ข้าวเหนียวไปทีนี้ ลงมือ มาพี่น้องที่นี่ ได้เวลารับประทานโอ้ เอ็นเจียวยังไง อืม ขมบำล้ำ เปื่อยกำลังดี แจ่วขมๆ อืม อืมสองใส่ สองใส่ได้ไหม อืม หอม ไปแล้วครับพี่น้องครับต้มเนื้อยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ